อ้าววันนี้มาอีกแล้วนะครับ กับข้าวมาอีกแล้ว
กับข้าวยามบ่าย
วันนี้จะเป็นอะไรครับ
วันนี้กุ้งผัด กะปิ
กุ้งผัดกะปิ
พริกขี้หนู ใส่ลงไป มีอะไรก็ทำ ไป ตามตรงนี้เลยเด้อ
โอ
โขกป้กๆอย่างเดียวไม่แรงหรอก
เอางั้นเลยครับ สิงแตกนะครับ
ไม่แตกไม่แตก อะไร คนมาบ้านเรา
อ้าวอะไรต่อแล้วครับเนี่ย
อันนี้จะขยำข้าวก่อนเดี๋ยวจะเอาลงไปผัดกับกะปิใช้มือเลยค่ะ ง่าย ล้างมือสะอาดแล้ว ไม่เยอะมากเอาสัก2
นะ
จาน
เออทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็อร่อยเองอ่ะ
อร่อยอยู่แล้วไม่มีคำว่าไม่อร่อย
ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อย
เมนูวันนี้
อ้าววันนี้เริ่มทำอะไรแล้วครับเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวน้ำมันซะด้วย
เอาก่อน
น้ำมัน เอา อื้อหือ กลิ่นนี่มันฉุนดีจริงๆเว้ย
ขี้หนู กะปิค่ะ
อื้อหือกะปิลงไปแล้วนะครับ
ขอเยอะๆหน่อย
อื้อหือ กลิ่นนี่บรรยายไม่ถูกเลยครับ ทั้งแสบจมูก ทั้งหอมกะปิครับ
เฮ้
เฮ้ย
พ่อ
<laughs> โอ้ทำเหมือนคล่องไว้คนนี้ไว้ ข้าวตามไป อ่ะ อัด โอ้บอกตรงว่า เฮ้ย อืมมันฉุนจริงๆเว้ย ฉุนมากอร่อยมาก ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ ผัดไปเรื่อยๆครับ ของอร่อยไม่ต้อง ปรุงเยอะครับกะปินี่มาจากจังหวัดอะไรเนี่ย
กะปิจากใต้ค่ะ
บ้านใครเนี่ย
บ้าน
ใครซื้อมา อันนี้กะปิเคยหรือไม่เคยครับ
ใส่น้ำไปนิดเดียว
ฮะ นี่กะปิอะไร
มันแห้ง
กะปิเคยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันก็ซื้อมาฝาก
อันนี้กะปิเคยอะไรเคยอร่อยเหรอ
แต่อร่อยค่ะ
อ๋อแล้วตอนเนี้ย
อร่อยมาก
<laughs> อ้าวปรุงไปครับปรุงอยากใส่อะไรก็ใส่ เอาให้มันอร่อยอร่อยอ่ะ
แป๊บนึงนะคะ
โอ้โห ผัดให้เข้ากันครับ ผัดให้ทั่วๆอ่ะลองดู
ซอสหอยค่ะ
อ่ะกะเอาอยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่อยู่ที่คนชอบ
ทำเองกินเอง
ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นแหละ
ซอสปรุงรสฝาเขียว
<laughs> สีอื่นได้ไหม สีแดงสีเหลืองอ่ะได้ปะ
ได้ค่ะ
ได้อ่ะ อันนี้อะไร
น้ำตาลค่ะ
อ่ะใส่ไปใส่ไป เดี๋ยวมันก็อร่อยเองอะแหละโอ้โห
ชูรสค่ะ
อันนี้ ผงนัว
อันนี้คือว่าจะเอาเองนะคะเอารสชาติอร่อยของเราอ่ะ
ผง
แล้ว
นี่เมื่อกี้ใส่ผงญี่ปุ่นไปนะรู้ป่ะเนี่ย ทำไมถึงผงญี่ปุ่น
ทำไมอ่ะ
อายิโนโมโตะ
<laughs>
<laughs> เนี่ยผงญี่ปุ่นเขาเรียก
น่ากิน
หน้ากินไหนเนี่ยมันต้องเอาปากกินดิครับจะไปเอาหน้ากินได้ไงมันก็ลวกหน้าหรอก พูดไปเรื่อยเชื่อย
หนึ่ง
โอเคครับ ลองดู ก่อนครับ ถ้าอร่อยก็จะเยี่ยมไม่อร่อยก็เยี่ยมอยู่ดีแหละครับ เดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่ สูตรเด็ดนะครับเนี่ย
ทำไมต้องสูตรเด็ดด้วย
นี่
ชอบสูตรเด็ด
อันนี้ นี่มะนาวเดี๋ยว มันต้องกุ้งด้วย มันถึงจะครบสูตรนี่ ครับมะนาวเอามะนาวอีกหน่อยอุ้ย อุ้ยมะนาวยังไม่ตาย นี่เดี๋ยวมะนาวใส่ให้ หวานครับ หวาน
อร่อยไหม
เยี่ยม
อร่อยไหมพี่ด้ากินไหมลูก
อร่อยครับเยี่ยม ถูกไหม
กินไหมครับ
โอเคครับเมนูนี้ผ่าน ถูกต้อง